สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ต้อนรับ สมาชิกใหม่ครับ ทีมงานสายโทรหนึ่งครับผม นำโดย เจ้ามาขาวครับ แล้วก็ รถดำซิ่งดินด่วนครับตอนนี้ก็ มาถึงบ่อครับ เอาฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งถูกใจนะครับ นี่ครับ เจ้ามาขาว มาครับ เจ้ายักษ์ครับ อัศวินแห่งเมืองปราสาทหินนะครับ ดำซิ่ง โอ้ มาถึงหน้างานแล้วครับ นี่ครับผม เอาหน้าดินไปส่งลูกค้าครับ ลูกรังไว้ที่หลัง ไปแล้วเที่ยวแรกครับ ร็อกกี้195สายรองพิบูลครับ แม่มาดูครับผม โอ้โห ดีแต่คันสวยๆเลยครับ อันนี้สองพ่อลูกครับ สองพ่อลูก น้องนนท์ กินข้าวยังเอาดีเอาดี ฮะ เดี๋ยวถามเจดูถามเจดู โอ้นนท์ตัดผมมาใหม่รอเลยเฟี้ยวเลย แหม ทรงเดิมครับ นี่ครับผม นนท์กี่เที่ยวแล้วเมื่อเช้า สาม โอ้ เรียกว่าต้องเช็คความสวยตลอดเวลาครับ ก่อนลงงานเนี่ยต้องขัดก่อนไหม ปัด โอ้โห เอาทักทายกันนะครับ ทักทาย FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ดินด่วนวันนี้มา อยู่ที่กระสังครับผม ทีมงาน รถแต่งสวยครับ เสียวุฒิก็เพิ่งไป ซ่อมหม้อน้ำมาครับหม้อน้ำเหมือนจะสายหม้อน้ำเหมือนจะรั่วหน่อยนะครับ ก็ไปขันน็อตให้แน่นแล้วนะก็ใช้งานได้ปกติครับผม นี่ครับเพื่อนๆนะครับ งดงามอารามตาครับผม สองคันนี้ มาเจอกันนี่ ก็ได้มาร่วมงานด้วยกันนะครับนะสองพ่อลูก คันนี้ก็คันใหม่ครับ ในลูกชายน้องนนท์ครับ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ เอาไป สองคันแล้วครับลำซิ่งดินด่วน เอา เดี๋ยวมาดูลูกชาย ไปแล้วครับ แม่บังฝุ่นกันดีสุดจัดจริงครับผม สองคันนี้ เดี๋ยวมาดูพ่อลูกก็คุยกันหน่อย นี่ครับ วิ่งร่วมกับทีมงานสายล่องพิบูลครับ
รถผมเท่าไหร่ รถผมเท่าไหร่ พอหายไปไหนตัวหนึ่ง
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ อัศวินแห่งเมืองปราสาทครับทีมงานดำซิ่งดินด่วน
ลำดวน
ฮะ
ปราสาทที่ไหน
ฮะโอ้ลำดวน
อยู่ลำดวนตัว
อยู่ลำดวนครับโอ้ นี่ครับ ทีมงาน
อะไรลูกเป้
จัดเลยครับ เพราะบ้านเกิดพี่อยู่ลำดวนใช่ไหม
ใช่
สุรินทร์
ฮะ
อยู่สุรินทร์ใช่ไหม
อยู่สุรินทร์ครับ
ลำดวนสุรินทร์นะครับ
ไอ้นี่เขาไปเทไหนกันเนี่ย
น่าจะเทที่
ฮะ
เดี๋ยวเราดูเจก่อน
ในบ้านตาสะดำบอก
เอาให้นมเมืองช้างใช่ไหม
ฮะ
ให้นมเมืองช้างนี่ <laughs> โอ้เมืองช้างครับเอาฉายา เรกเมืองช้างนะครับ พอยัง เอาไปยังไง ไปเลย
ไป เอาระวังพวกนี้ทางโน้นเมื่อกี้น่ะ
แรงเหลือๆครับผม
มา ชิด
โอ้แรงนี่ จิตจาดเลยครับ
จับ หอนหน่อยหอนหน่อย
เอา
หอนหน่อย
<laughs> คันนี้นี่เทอร์โบโฮเซเลย
หอนหน่อย
โอ้ <laughs> แม่ ลั่นทุ่งเลยครับ ดูใครมาจุดไฟที่ทุ่งแล้วนะ รถสายลองพิบูลครับทีมงานเสียหนึ่ง
แล้วผม เวลามันดับกระทันหันเพราะว่า ดับแบบเกียร์ดับอะไรเงี้ย ดับอยู่กับเกียร์เงี้ย
เหรอ
มันจะตามไม่ติดเลย
เหรอ มันเหมือนระบบล็อก PTO หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนรถไถอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ผมดับ ลืมปลดเกียร์ว่างแล้วผมปล่อยค้างก็ดับ
อ๋อ
แล้วสตาร์ทอีกทีไม่ติดเลย
แล้วทำไงพี่
ไม่โกย
เหมือนรถไถอย่างนั้นน่ะ รถไถถ้าดับใน PTO อ่ะ
ผมว่าจะลองถอดขั้วแบตแล้วก็ใส่ดูใหม่
มันจะสตาร์ทไม่ติด เออใช่ใช่ เหมือนพวกแมคโครไอ้แมคโครเขามันเร็วอ่ะ
แบตมันไม่ได้หมดนะ
ครับ เหมือนแมคโครเขามันเร็วอ่ะถ้ามันตัดปุ๊บมันก็ถอดแบตใหม่ ไปครับไป โอ้ แม่ ทักทายกันแต่เช้าครับ เอา
ผมตามไปติดเด้
จริงเหรอ
แล้วลองสตาร์ทดูใหม่
เอา ทำไม รถพี่ดินด่วนถึงว่าสตาร์ทไม่ติดครับเพราะว่า ดับคาเกียร์แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวดู ติดไหม เอ๊ะ
ไม่ติดเลย จริงๆแบตมันชาร์จอยู่นะ
แบตหมดหรือเปล่าพี่
ไม่หมดแบตไม่หมด ก็เมื่อเช้ายังสตาร์ทมาได้เลย
ต้องขยับหน่อยใช่ไหม
ใช่มันต้องขยับนิดนึงอ่ะ
อ๋อมันเป็นล็อกเหมือนพวกไอ้ PTO ไอ้พวกอะไรมันล็อกไว้อะ งงเลยครับ แล้วติดแล้ว
ลองแบบ ติดเกียร์ดูดิ ลากไม่ได้ให้ดันตูดหน่อย
เอามาดันตูดน้อยรถสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวบอกแมคโครก่อน จะให้แมคโครดันตูดครับ เอ๊ะเป็นไรครับ คอมมันเร็วนี่ เป็นไรเนาะ ต้องดันตูดครับ เบิร์นต้อง ให้เกียร์มันมีระบบล็อกอะไรหรือเปล่านะครับ แสบดาอีกแล้วครับ เจ้ายักษ์ของเรา เดี๋ยวคอยดูว่าถ้าดันตูดแล้วจะสตาร์ทติดไหมนะ โอ้ ต้องดันตูดครับ ติดแล้ว ฮะ ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว โอ้ ใช้ระบบ <laughs> ใช้ระบบส่งนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับผม เจ้ายักษ์เรา มันต้องมีระบบอะไรสักอย่างครับ ที่ยังแก้ไขไม่จบนะครับ ว้าวมาดูไอ้นมเมืองช้างครับ ลำซิ่งดินด่วน อะไร โอ้รับโทรศัพท์ ลอกหน้าดินครับผมงามเลยครับ เสียหนึ่งลงมือเองครับสายลองพิบูลนะครับ มาแล้วครับพระเอกเมืองช้างครับผม เจ้ายักษ์ ใหญ่แห่ง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูครับนี่ครับ FC บอกว่าอยากเห็นช่วงบรรทุกครับผม จัดไปเลย นี่ครับผม แรงเหลือๆครับผม ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับผม กับทีมงานดัมซิ่งดินด่วนครับ เพลงเมืองช้างครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ที่ช่อง YouTube กันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ